แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ยก ผมพันตำรวจโทบุญพ่วงปานโชติสารวัตรป้องกันปราบปรามตำรวจภูธรนาเชือกเป็นผู้คุมแถวนำกำลังพล กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดภาค 4 ปกครองอำเภอนาเชือก สถานีตำรวจภูธร นาเชือก นาดูนยางสีสุราช และอำเภอพิสัยอำนาจเจริญบรบือ พอพาน เข้าร่วมพิธีตรวจแถวปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมและยึดทรัพย์เป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ส่วนยอด ครับ ระเบียบ
หมายเครือข่ายยาเสพติด ระยะ 3 เดือน 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2567 ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ตามนโยบายของรัฐบาล ประกาศนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ สำนักงานธนาคารประธานในพิธี สถานีตำรวจนาเชือกขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน โดยจังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ต้องดำเนินการ ตาม แผนปฏิบัติการ ระยะเร่งในการปราบปรามจับกุมคดียาเสพติดในข้อหาร้ายแรง ข้อหาสมคบสนับสนุนช่วยเหลือ ข้อหาฟอกเงิน สืบสวนขยายผล และระยะเร่งด่วน 3 เดือน และภายใต้ยุทธการ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ท่านนายอำเภอนาเชือก ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอนาเชือก ท่านผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตามนโยบายของรัฐบาล และแผนปฏิบัติการเร่งรัดดำเนินการป้องกันและปราบปราม แก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน 3 เดือน ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2567 ประจำปีงบประมาณ 2567 เนื่องด้วยจังหวัดมหาสารคาม จากจำนวน 25 จังหวัดนำร่อง โดยรัฐบาลกำหนดเป็นพื้นที่สีแดงที่มีปัญหายาเสพติดรุนแรง ซึ่งปิดล้อมตรวจค้น จับกุมและยึดทรัพย์เป้าหมายเครือข่ายยาเสพติด ระยะเร่งด่วน 3 เดือน ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แต่เวลานี้
บอกพี่ดีๆ เดี๋ยวพี่จะได้ไม่